สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณน้ำตาลก็จะพาเด็กๆ ไปลองทายปริศนาเกี่ยวกับพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันเหมือนเคยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวฟังดีๆ แล้วตอบให้ถูกกันนะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่เขี้ยวโต ยืนเฝ้าวัดโพ ตัวโตจริงเอ้ย เก่งมากๆเลย ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ฉันคืออะไร แล่นในแม่น้ำ คนยกพายจ้ำ นำฉันแล่นไป พยัญชนะตัวไหนคะ รอเรือ ฉันคืออะไร ว่องไวซุกซน ปีนป่ายเวียนวน อยู่บนต้นไม้ ง่ายมากใช่ไหมคะ คือตัวลอลิง ฉันคืออะไร สวมใส่บนนิ้ว มีเพชรเม็ดจิ๋ว ส่องแสงแวววาว สุดยอดเลยค่ะ วอแหวน ฉันคืออะไร สร้างไว้พักผ่อน ยามอากาศร้อน พักนอนได้เอ่ย อะไรนะ เด็กๆพอจะคุ้นไหมเอ่ย สอศาลาค่ะ ฉันคืออะไร อาศัยในป่า สวดท่องคาถา รักษาศีลเอ่ย เก่งมากๆค่ะ สอฤาษี ฉันคืออะไร ตัวใหญ่ดุร้าย หน้าตาคล้ายแมว แววตาน่ากลัว ตัวอะไรคะ สอเสือ เก่งมากๆเลย ฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้าและของมีค่าปิดฝาให้ดี เดี๋ยวคุณน้ำตาลขอทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้าและของมีค่าปิดฝาให้ดี อะไรนะ หอหีบค่ะ หอหีบใส่ผ้า ฉันคืออะไร ลอยในท้องฟ้า เสียงลอนำหน้า เรียกว่าอะไร อะไรนะที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เก่งมากๆเลย ลอจุฬาค่ะ ฉันคืออะไร เอาไว้ใส่ของ ปากกว้างหน้ามอง รองน้ำได้เอ่ย พยัญชนะตัวอะไรคะ ออ่าง ตัวสุดท้ายเด็กๆฟังให้ดีนะ ฉันคืออะไร ตาโตสองขา มีปีกนำพา หาเหยื่อกลางคืน พยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะ ที่ตาโตๆคือ ฮอนกฮูก เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับปริศนาคำทายที่ครูน้ำตาลนำมาฝากเด็กๆ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ตัวสุดท้ายของเราแล้วก็คือฮอนกฮูก เด็กๆอย่าลืมกลับไปฟังแล้วก็ทบทวนบ่อยๆนะคะ ง่ายมากๆเลย ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก ถ้าเด็กๆฟังบ่อยๆ ดูบ่อยๆ ก็จะสามารถจำได้นะคะ วันนี้ครูน้ำตาลต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้มาสนุกกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ